ทุกคนวันนี้ผมกับเพื่อนของผมโพลจะเข้ามาในเดดบานช่วงเช้า และผมคิดว่าเขามีแผนทำอะไรอยู่ ดูซี่เขาอยู่ตรงนั้นทำนาเก็บเกี่ยวมันๆเลยอืมเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันบ้านใหม่ของเขาเหรอโอ้โคตรสวยเลย และเขาสร้างตรงที่ที่ผมบอกให้สร้างคราวก่อนด้วย อย่างน้อยเขาก็ฟังผมแหละนะ สมาชิกใหม่เดดบานคนนี้ชื่อโพลถึงเขาจะไม่โง่เท่าดาโน่แต่เขาก็หัวล้านเหมือนกันนะครับ
เอาล่ะได้เวลาเก็บเกี่ยวแครอทแล้วเฮ้ยเออนั้น อะไรออกมาจากแครอทนะเอ้ยนั่นอะไรอะหนอนเหรอหนอนสีชมพูเหรอเนี่ยเออดูสิถ้าเก็บแครอทเพิ่มหนอนมันจะออกมาไหมเออ ไม่ออกเออไม่เออแค่อันเนี้ยเออแล้วฟางอันนี้ล่ะโอ้เออฟางมันไม่พร้อมจะโดนเก็บเออมันก็ไม่ทุกอันนะที่ไม่พร้อมอ่ะโอเคดูสิเดี๋ยวฉันจะเออเออไปทำปุ๋ยหมักหนอนเอาหนอนเข้าไปแล้วดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างอะนะ
เฮ้ยดูนั่นสิเขาทำอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะปุ๋ยหมักหนอนเหรอโอ้ โอ้พระเจ้าฟังนะทุกคนถ้าผมแปลงร่างเป็นอ่าหนอนที่พยายามเข้าไปเกิดในปุ๋ยนั่นแล้วเราก็แกล้งเขาด้วยการค่อยๆขยายร่างหนอนล่ะมันจะเป็นยังไงกันนะ ฟังแล้วดูเหมือนจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากเลยนะเอาล่ะผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์จะได้แกล้งเขาแบบเดือดๆเลยนะครับและบูมนี่ไงล่ะโอเคผมเป็นหนอนแล้วก็อย่างที่เห็นแต่ผมอ่ำต้องตัวเล็กกว่านี้ก่อนเอาล่ะเปลี่ยนสเกลให้กลายเป็นอ่ำ ศูนย์จุดห้า perfect
ดูสิฉันวางหนอนไว้ตรงนี้แล้วฟางยังไม่พร้อมใช้เลยแฮะเออแต่ว่าฉันมีฟางเหลือฟางดีๆที่อยู่ด้านในบ้านเออใช่เราไปหยิบฟางด้านในบ้านดีกว่านะเออข้างนอกพวกนี้ฟางมันใช้ไม่ได้ฉันต้องไปที่ห้องใต้ดินฉันพอจะมีฟางเหลืออยู่หน่อยๆด้วยประมาณสิบประมาณสิบห้าด้วยละมั้งเออเออเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันเออต้องไปอยู่ในหีบสักใบในนี้นี่แหละเออหีบใหญ่งั้นเหรอเออไม่น่าจะหีบนี้เออใช่เออนี่แหละโอ้นี่ไงล่ะเออฟางข้าว perfect ฟางพวกนี้น่าจะพอทำเป็นปุ๋ยหมักหนอนได้จากนั้นก็รอดูปฏิกิริยาเจ้าหนอนแปลกๆนั่นเออที่มันโผล่มาข้างในนาผมแบบไม่รู้อะโอเคพอเตรียมนี้เสร็จก็พร้อมเตรียมปุ๋ยหมักเออใช่เออแบบนั้นแหละโอ้เติมแล้วไง perfect เออฟางช่วยได้ยอดเยี่ยมเลยเนี่ย
และตอนนี้ผมจะโผล่ออกมาแล้วจ้า
โอเคดูเหมือนฟางจะใช้เป็นปุ๋ยหมักได้มันกำลังโตด้วยอะฮะโอ้โหนี่หนอนมันโตไวขนาดนี้เลยเหรอไวขนาดนี้แต่ฉันใช้ฟางแค่นิดเดียวเองนะโอเคไอไอไอหนอนนี่โอ้ดูในปากมันสิโคตรจะงดงามเลยอะโอเคเราควรจะจับมันมาศึกษาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยไอตัวเนี้ยเนี่ยโอ้ยมันกินดอกไม้ด้วยอะ
เอาละผมจะกินดอกไม้
มันกินดอกไม้ด้วยโอ้ให้ตายเถอะขยายร่างแล้วเออใช่ดูเหมือนยิ่งกินร่างมันยิ่งโตขึ้นมันตัวใหญ่มากเพิ่งเกิดมาแค่ไม่กี่นาทีเองนะเนี่ยเออฉันต้องพามันไปที่แลบเพื่อศึกษาทำเป็นประมาณแบบเออกรณีศึกษาว่าเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมเจ้าหนอนนี่ถึงได้โตไวนักเพราะว่าตัวมันเพิ่งเกิดแท้ๆและตัวยังใหญ่อะดูดิเอ้ยเอ้ยแล้วตามฉันมาด้วยเออใช่แกต้องมากับฉันโอ้ยให้ตายเถอะฉันเพิ่งพามันออกจากสวนมาตัวก็ขยายเบ้อเร่อเธอด้วยอาหารแค่นี้เนี่ยนะโอ้โห เดี๋ยวไปใช้ประโยชน์มันจากการที่มันตามฉันจะได้พามันไปที่แลบแล้วทดลองมันด้วยเราจะได้รู้กันว่าไอ้หนอนบ้านี่มันเป็นบ้าอะไรกันนะ
โอ้ผมว่าเขาน่าจะพาผมไปที่แลบสวยดีจัดไปจัดไปพวกเราจะจำไว้ผมจะตามเขาไปตลอดเลยนี่ไงล่ะผมสีเดียวกับเขาแล้วทำให้เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้านายผมเอาล่ะถ้างั้นก็ไปได้แล้วล่ะตามเขาไปได้เลยตามเขาไปตามเขาไป
ดูให้ดีนะทุกคนเหตุผลที่ผมสร้างบ้านหลังเนี้ยนานก็เพราะว่าผมอะจะต้องการสร้างห้องทดลองพวกนี้ยังไงล่ะ
เอาล่ะทุกคนอ่าโพพาผมมาที่แลบนี่หมอนั่นมาสร้างไว้ตอนไหนกันแล้วเนี่ยแอบสร้างงั้นเหรออะไรเนี่ยในฐานะหนอนผมจะตามเขาไปดูว่าเขาจะพาผมไปที่ไหนนะครับ
ถูกต้องแลบนี้มีไว้เพื่อทดลองสัตว์ทุกประเภทฉันชอบศึกษาสัตว์นะนะและจะบอกว่าไอ้เรื่องชีววิทยาเนี่ยฉันละชอบชอบจะต้องสร้างแลบนี้ขึ้นมาเลยอ่ะเพื่อเอาไว้เรียนรู้แล้วก็พอดีเป๊ะเลยเพราะไอ้เจ้าหนอนนี้มันก็โผล่ตัวมาอย่างแรกเลยฉันจะหยิบแครอทเยอะๆเออหยิบมาให้เยอะๆเลยคือเราจะมาทดลองไอ้เจ้าหนอนนี้กันสักหน่อยนะฉันอยากจะให้อาหารมันเยอะๆก็เอาเข้าจริงยังไงมันก็ต้องกินอยู่แล้วอ่ะนะเออเออจริงๆฉันก็ไม่มั่นใจเรื่องปริมาณอาหารที่มันกินอะนะอาจจะแค่แครอทสองหัวเออบางทีมันน่าจะโอ้ดูนั่นไงเออใช้มันกินแครอทแล้วยอดเยี่ยม
โอ้เขาให้แครอทผมเอาล่ะผมจะต้องกินเอาล่ะนะถ้างั้นก็กินได้
มันกินจริงๆด้วย <laughs> เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นนิดด้วยอ่ะเฮ้ยโอเคไม่เออไม่บางทีมันอาจไม่โตเฮ้ยโอเคเออมันมันโตขึ้นจริงๆด้วยนะเฮ้ยและนี่ฉันก็มีอีกส่วนของห้องด้วยมันคือเขตทดลองชีวะนะเขตนี้ถูกทำขึ้นเพื่อสรรพสัตว์เอาละเออเข้ามาได้เจ้าหนอนน้อยขอบใจ
เขตทดลองชีวะและเขาอยากให้ผมเข้าก็ได้มาเลยจะไป
และฉันก็เตรียมบางอย่างด้วยที่เป็นสถานที่แสนวิเศษให้มันอยู่ตรงนี้ไงเออมันมีอาหารให้หนอนของเรามากมายมันจะได้กินเรื่อยๆเลยนะแล้วก็ปิดกั้นด้วยรั้วไฟฟ้ามีกับตัวควบคุมด้วยเออ perfect ตั้งรหัสผ่านเป็นหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เยี่ยมยอดเลยตอนไหนที่จะเข้ามาก็แค่กดเข้ารหัสแต่ตอนนี้เราปล่อยทิ้งไว้โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคเออฉันฉันต้องระวังด้วยไม่งั้นโดนโดนไฟดูดแน่เมื่อกี้ก็เห็นแล้วตัวแข็งขึ้นมานี่ทำทำยังไงอะโอ้โห
ถ้างั้นก็เออ เขา ขังผมไว้ที่รั้วกั้นไฟฟ้าเหรอ
แล้วแล้วดูนี้สิแค่อยู่ตรงนี้ก็เห็นมันโตขึ้นแล้วเออไม่บางทีฉันอาจกำลังเป็นบ้านี่นี่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมอะเออไม่ฉันว่ามันขยายตัวจริงๆอะมันไม่ได้กินอะไรเลยอะเออหรือว่าบางทีบางทีมันอาจจะกินตอนที่ฉันไม่ได้มองอะนะเออเครื่องจ่ายมันแอบอยู่หลังต้นไม้อะฉันฉันไม่รู้ว่ามันโตขึ้นเพราะมันกินจากเครื่องจ่ายเออใช่ไหมนะเออไม่ใช่ฉันว่าตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าแต่ก่อนจริงด้วยเนี่ยเฮ้ยมันมันไม่ถูกต้องแล้วนี่มันเออฉันชักเริ่มจะไม่ชอบซะแล้วสิเออฉันว่าฉันจะไปเขตที่มันใหญ่กว่านี้เพราะว่าอีกหน่อยเขตนี้มันจะไม่พอขนาดมันแล้ว
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมโตขึ้นเรื่อยๆเลยผมกินไม่หยุดและผมจะเข้าไปใกล้เขาให้มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
โอเคใช่แบบนี้มันไม่โอเคแล้วดูขนาดที่มันใหญ่แล้วมันมองฉันด้วย
ผมจะทำงี้นะ
แล้วดูขนาดตัวเนี่ยมันสูงเท่าฉันแล้วเนี่ยโอ้ยกินรั้วด้วยเหรอโอเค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 
ผมจะพังแม่มเลย
เราต้องย้ายไปที่เขตต่อไปอ่ะอ้าไม่ไม่ออกไปพอออกไปบ้านนะฉันออกไม่ได้นี่ไงล่ะให้ตายสิโอ้นึกว่ามันจะกินฉันซะอีกอ่ะเมื่อกี้แต่เหมือนจะไม่อ่ะนะเหมือนมันยังไม่อยากกินฉันตอนนี้ห้องเรียนไปดูกัน
เอ่อให้ผมเข้าไปเอ่อห้องห้องเรียนได้ไหมเออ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 เอาละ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 
ทุกอย่างที่นี้สร้างมาเพื่อสัตว์โดยเฉพาะนะนี่คือที่ผมอ่านหนังสือชีวะและก็ราชการในพวกนี้นะและตรงนี้ก็คือที่ที่เจ้าหนอนมาทดลองต่อและถ้าคุณดูใกล้ๆมันก็มีกล้องวงจรปิดอยู่รอบเขตนี้เอาไว้เพื่อจับตาดูมันด้วยนะเผื่อไว้ว่ามันจะทำตัวไม่ดีหรืออะไรแบบนั้นนะ
เอาล่ะมีกล่องเต็มไปหมดเลยและตรงนี้ผมว่าผมควรทำไงดีอ่ะนี่อะไรอ่ะเหมือนสนามต่อสู้เลยโพจะทำอะไรเนี่ย
ฉันจะให้ดูเครื่องมือที่ฉันสร้างขึ้นมาแล้วก็เข้าใกล้ออฟฟิศที่ฉันอ่านหนังสือตรงนี้นะเออเราไปดูกล้องวงจรปิดแล้วฉันก็เตรียมเครื่องจ่ายอาหารมาแล้วเพราะว่าฉันรู้ว่าฉันต้องได้ใช้แน่นอนอ่ะนะก่อนหน้านี้เราก็ได้ให้แครอทกับไอ้เจ้าหนอนไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ฉันอยากจะลองให้มันอยู่กับสัตว์อื่นดูมันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะนะ
เอาล่ะทุกคนอย่างที่เห็นผมมีดาบในเมื่อนี่คือสนามต่อสู้ผมจะให้โพเห็นว่าผมเป็นหนอนโพที่กลืนกินสัตว์อื่นได้ดูซี่มีกล้องเต็มไปหมดเลยผมเดาว่าเขาน่าจะกำลังดูอยู่อย่างนั้นนะครับคิดว่านะคิดว่าดูอยู่
เริ่มเลยเอาเป็นพวกไก่ก่อนแล้วกันนะเออ spawn พวกมันมาดูซิว่าไอ้เจ้าหนอนนี้มันจะ react ยังไงกับไก่ตัวแรกตัวนี้
ผมคิดว่าเขาน่าจะ spawn ฝูงเออ โอ้ดูไก่ตัวเดียวมาผมจะฆ่าเจ้าไก่ซะนี่ไงล่ะและตัวโตขึ้นอีกนิดแล้ว
ไม่มีไก่เยอะมากเออดูสิถ้าพวกเรานำหมูหรือว่าพวกวัวล่ะเออสัตว์เล็กอย่างเช่นสัตว์ในฟาร์มอ่ะเออนี่ไงแล้วไอ้เจ้าไก่และอย่างที่เห็นมันกินหมดเลยอ่ะดูสิตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
หมูงั้นเหรอ โอเคผมจะฆ่าเจ้าหมูตัวน้อยนี่ไงล่ะจัดการหมูน้อยอีกตัวแล้วจัดการเจ้าเออ เจ้าวัวนั่นผมเริ่มขยายร่างใหญ่แล้วใหญ่บลักกักเลยเห็นผมไหมเนี่ยเอาล่ะ perfect เลย perfect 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 โอเคโคตรบิ๊กเบิ้มเลยจะไปไหนดีดูซี่เหลือเชื่อเลยนะและลองสังเกตอ่าฟันด้านในนั้นอย่างโหดเลยนอกจากนั้นผมยังสามารถขยับได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่มันกินหมดเลยนั่นไงตัวสุดท้ายแล้วโอ้โห เรามาลองดูสัตว์ดุร้ายกันบ้างดีไหมอะนะเออคิดว่าไงเป็นพวกซอมบี้ดีไหมนะตัวที่ไม่โดนแสงแดดเผาตายอะเออถ้าหนอนมัน react แสดงว่ามันกินได้เออบางทีมันอาจจะโจมโอ้นี่ไงละ perfect เลย
เอาล่ะซอมบี้ตัวเดียว โอเค ผมจะฆ่ามันเอาล่ะนะ เก็บซอมบี้เรียบร้อยแล้ว
อ่าหนอนมันตัวใหญ่มากเลยอะไรวะเนี่ยตัวโคตรไวอะเหมือนจะโตทุกครั้งที่มันกินสิ่งมีชีวิตไม่ว่าพืชหรือว่าพวกสัตว์ทั้งหมดเลยอะนะแม่งกินหมดเลย
ถ้าผมตัวใหญ่พอผมจะสามารถกินกำแพงแม้ว่ามันจะเป็นเหล็กก็ตามนะครับ
บททดสอบสุดท้ายหน่อยเป็นไง ลองเจ้า Wither Creeper หรือม็อบที่อันตรายมากขึ้นเป็นยังไงล่ะเออดูสิเอาล่ะ Wither Skeleton เป็นไงบ้าง
ว้าว Wither Skeleton เอาล่ะเก็บงานเรียบร้อยกระดูก Wither อีกตัวเอาล่ะจัดการมันได้แล้วเหรอนะ
เอาอีกตัวและไอ้เจ้าหนอนก็กินไปเลยอ่ะ
ผู้ Creeper แกด้วยเหรอ
แล้วแล้วตัวมันก็ใหญ่ขึ้นอีกมันเริ่มจะเกิดควบคุมแล้วนะทุกคน
โอเคสิ่งที่เราจะทำก็คือพังข้าวของให้หมดเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันกำลังพังเออบ้านะมันพังทุกอย่างเลย
เอาละมาพังเจ้านี่แล้วก็ออกไปได้เลย
มันพังกล้องด้วยอ่ะบ้านะเออมันหนีออกไปแล้วมันหนีออกไปแล้วแมงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจ้าดอนหนีออกไปแล้วไม่นะขอลาแกกลับมาแกกลับมาได้ไหมไอ้หนอนบ้า
เอาล่ะผมหนีออกจากแลบมาแล้วนะครับผมหนีมาแล้วและผมกำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของโพลและกินสวนของเขาผมจะกินให้หมดเลยทั้งบ้านด้วยแล้วไปเอ่อตรงนั้นต่อเอาล่ะผมจะขุดอุโมงค์ไว้นี่เหมือนผมเป็นหนอนที่อยู่ใต้ดินและอุโมงค์นี่จะนำพาผมไปที่บ้านของโพล
ไม่มันทำอะไรตรงนั้นน่ะเออมันเข้าไปในรูแล้วโอเคฉันจะต้องเข้าไปเออป้านะไอ้เจ้าหนอนมันขุดรูอยู่เหรอเนี่ยมันไปไหนแล้วมันพยายามจะไปไหนอะฉันว่ามันทางลัดแน่เลยทางลัดของหนอนน่ะมันเลยขุดรูเนี่ยเออแต่มันมุ่งไปทางไหนกันนะเออให้ตายเถอะฉันเนี่ยไม่รู้เลยนะพระเจ้าช่วยดูอุโมงค์ยักษ์ที่หนอนขุดซิมันเบอร์เรอเธอเลยนั่นไงเราไอ้เจ้าหนอนฉันตามไปไม่ทันนะมันไวไปตกลงมันไปไหนวะเนี่ยฮะ
เอาล่ะทุกคนผมใกล้ถึงแล้วตรงไปที่บ้านโพลนี่ไงล่ะเอาล่ะขึ้นไปบ้านโพลกันเลย
รอเดี๋ยวสิควันเออควันนั่นมันควันดาดฟ้าฉันจำได้ไอ้นั่นมันบ้านฉันเออไม่นะนี่มันบ้านฉันเหรอเนี่ย
และตอนนี้ผมจะกินสวนของเขา
มันกินสวนฉันแล้วโอเคท้องหรือว่าหลุมดำวะเนี่ยตัวโตขนาดนี้มันยังหิวได้อีกโอ้โหตอนแรกกินสัตว์แล้วตอนนี้ก็กินสวนของฉันแล้วเนี่ยถึงอย่างนั้นสำหรับมันคงหมายถึงการกลับบ้านใช่ไหมนะเออเพราะนี่คือที่ที่มันเกิดมาเนอะใช่ไหม
เอาล่ะผมจะฆ่าม้าของเขาทิ้ง
แล้วมันก็กินหมาผมด้วยเอาไหมไม่นะเจ้าหมา โอ้ยตายฟางข้าวฉันด้วย
และตอนนี้ก็ไปบ้านมาริโอผมจะไปบ้านของมาริโอนะครับ
โอเคก็ฉันว่าถ้ามันยังไม่ตีฉันก็ถือว่ายังดีอยู่ใช่ไหมนะแล้วไปไหนอีกเหมือนมันมุ่งหน้าไปที่เอิมบ้านบ้านมาริโอหรือว่ามันไปที่ไหนเนี่ยนี่มันบ้านนาโน่หรือว่าบ้านเคชิโยกันนะเออไม่นี่มันบ้านมาริโอใช่มันมันข้ามสะพานไปแล้วอ่ะมันกำลังเออมันจะกินบ้านทั้งหลังอ่ะกินบ้านทั้งหลังเลยเอาบ้านได้แค่สองขับแรกชั้นแรกก็ผ่านไปแล้วนั่นมันอะไรอ่ะมันมันกินทุกอย่างทุกอย่างหมดเลยดูเจ้าหนอนนั้นสิมันตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วบ้านมาริโอหายไปหมดโอ้โหเออผมต้องหาทางควบคุมมันเออไม่ก็ช่วยเตือนคนอื่นให้เขาอยู่รอดปลอดภัยอะนะเออผมต้องหาทางไปเตือน ARSEL ไม่ให้เขาโดนกินไปอีกคนหนึ่งด้วยนะ
เอาละ เอาละผมจะไปตรงนี้ต่อยอดเลยไปเลยไปต่อยาวๆแล้วก็เอ่อ ปิดจ็อบซะ เอาล่ะ ผมแกล้งทำเป็นกินนี่ และผมจะฆ่าพวกชาวบ้านให้เหี้ยน และผมจะกินหมู่บ้านด้วย เจ๋งเลย
ไอ้เจ้าหนอนยักษ์นี่มันจะไปไหนอีกแล้วนะเออเราต้องไปศึกษามันให้ได้ไม่ว่ามันไปไหนเราก็ต้องตามไปก็ตอนนี้มันกินต้นไม้หมดต้นเลยฮะ <laughs> ดูมันเหลือทิ้งไว้ด้วยมันมีเหลือทิ้งไว้นิดหน่อยเออโอ้ไม่ไม่มันไปที่หมู่บ้านด้วยมันจะกินพวกชาวบ้านหรือไม่ก็หมู่บ้านอาจจะทั้งคู่นะโอเคมันกินบ้านทั้งหลังในคำเดียวโอเคนี่มันไม่ถูกต้องแล้วมันกินชาวบ้านมันกินมันกินชาวบ้านด้วยบ้าบ้าไปแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยากให้เพร์ลหาวิธีที่ทำให้ผมใจเย็นลง และตอนนี้ผมจะกลายร่างให้เขาอมให้เขารู้สึกควบคุมได้จะได้ไม่หลุด เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเจ้าหนอนเพื่อนรักของผม พอเพร์ลทำอะไรผมก็จะแกล้งเป็นมิตรกับเขา แม้ว่าแท้จริงแล้วเขาจะไม่รู้ว่าเป็นผมก็ตามที
มันต้องมีวิธีที่ทำให้มันใจเย็นลงได้นะต้องมีบางอย่างในบ้านเราที่ให้มันกินได้ไอ้หนอนจะได้ entertain จากนั้นก็ใจเย็นลงแล้วก็หยุดทำร้ายผู้คนด้วยไหนดูนะเออผมจำได้ว่าเก็บแอปเปิลทองคำไว้สักที่แถวนี้เออดูสิแน่นอนเออมันมีเออกล่องอยู่ตรงตรงหัวมุมใช่ไหมเออ นี่แหละแอปเปิลทองคำโอเคหนอนมันอยู่ไหนนะเออมันอยู่ด้านหน้าบ้านเขาเหรอเหมือนมันกำลังรอฉันอยู่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะไอหมอนี่เนี่ย
โอ้เอาละเอาละเอาละเขามีแอปเปิลทองโอเค
ว่าไงเจ้าหนอนน่ารักดูสิว่าฉันมีอะไรให้เออและด้วยแอปเปิลทองคำสัญญาว่าแกจะไม่ทำร้ายใครอะนะเอานี่แปนนี่ของแกกินให้อร่อย
เขาทำอะไรอ่ะโอ้เอาละเขาให้ผมเขาให้แอปเปิลทองคำโอเคสามสองหนึ่งผมจะกิน ผมกินแอปเปิลทองคำโอ้เอาละผมกลับมาตัวเท่าเดิมแล้ว
โอเคมันกินแล้ว perfect เออ <gasps> ดูมันใจเย็นลงแล้วตัวมันเล็กลงด้วยอะดูเหมือนแอปเปิลทองคำจะทำให้ใจเย็นได้อะนะเออต้องหาแอปเปิลเพื่อทำให้มันใจเย็นลงแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเชื่องแล้วว่าไงเพื่อนยากเออว้าวเขาเหมือนน้องหมาเลยคิดงั้นไหมเออเหมือนเขาจะเป็นสัตว์เลี้ยงผมได้เลย <laughs> เนี่ยดูมันนี่ตามมาด้วย
เอาล่ะทีนี้ก็เอ่อผม friendly ผม friendly ผมจะตามเข้าไปดูซิว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง
เฮ้ยว่ายังไงเพื่อนจิ๋วอย่างที่เห็นฉันเห็นแกใจเย็นแล้วฉันขอจับหัวแกหน่อยได้ไหม
ใช่ ฉันใจเย็นลงแล้ว
แกช่วยฉันหน่อยได้ไหมเออจำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่แกขุดรูใหญ่มากๆที่แลบฉันนะเออฉันต้องการของที่มันอยู่ลึกลงไปในถ้ำเพราะงั้นแกช่วยขุดรูแบบที่มันลึกมากๆให้หน่อยได้หรือเปล่า
เอาล่ะไปดู เดี๋ยวก็ทำ
โอ้ยอดเลยแกเข้าใจด้วยแกพูดไทยได้ไหมเนี่ยโอเคดูเหมือนมันจะพาเราไปที่ถ้ำลึกนะเออฉันชอบนะเราต้องการเพชรมากส่วนใหญ่เพราะว่าถ้ำอ่ะถ้าเห็นเพชรน่าจะดีอยู่มันน่าจะดีนะถ้าเกิดแกช่วยหยุดสักหน่อยได้ไหมเนี่ยแต่จากที่ฉันเห็นฉันไม่เห็นอะไรนอกจาก lapis lazuli เออแล้วก็มีทองมีเหล็กมีกรวดเออไม่น่าเอาสักอย่างเลยเพชรโอ้ดูน่าสิมี redstone ด้วยโอเคเราลงมาลึกบ้างแล้วนะมันน่าจะมีเพชรหรือว่าทองสักที่เพชรน่าจะอยู่แถวนี้โอเคที่นี่มันว่างเปล่าแล้วมันก็น่ากลัวมากการอยู่ในถ้ำโล่งๆกับหนอนโหดเนี่ยนะแต่อย่างน้อยมันก็เชื่องแล้วแล้วมันอยากเป็นเพื่อนผมด้วยใช่หรือเปล่า
ผมจะแกล้งอ่าว่ายื่นมือให้มันนะ
ฉันชอบแกนะเออแกใจเย็นลงแล้วเนี่ยเออฉันกังวลอยู่ จนกว่าจะเจอเพชรแล้วค่อยออกไปอะนะเออตอนนี้ฉันยังไม่ชัวร์เพราะว่ามันอาจจะกินฉันก่อนแทนก็ได้อะโอ้ระวังเออดูสิม็อบได้ไงโอ้มันกินม็อบด้วยอ่ะโอ้ให้ตายสิมันเป็นหนอนที่ไม่ใช่แค่สหายแต่มันก็ช่วยผมด้วยแบบนี้แหละที่ปลอดภัยโอเคในกล่องนี้เออน่าเสียดายไม่มีเพชรเลยอะแต่ใกล้แล้วนะว้าวมันปกป้องกันผมจากพวก monster โอเคผมไม่ค่อยเครียดเรื่องการอยู่คนเดียวแล้วนะตอนเนี้ย
เอาล่ะดูสิทุกคนดูนี่ผมกำลังจะกิน redstone ถ้างั้นก็เอาแล้วนะ
โอเคดูเหมือนเออมันเริ่มกินแร่แล้วมันมันเริ่มกินแร่ redstone แล้วอ่ะโอ้กินกินเพชรด้วยอ่ะโอเคมันยังขยายได้อีกพอจะกินเพชรกับ redstone เข้าไปบ้างนะ
เอาล่ะผมหยิบมันขึ้นมาแล้วก็เติบโต
แล้วแล้วก็เพชรอีกมากมายแต่ไม่ใช่ว่ามันควรช่วยผมหาเพชรเหรอวันนี้ฉันก่อให้แกช่วยหาเพชรไม่ได้ให้แกกินไว้ไอ้หนอนมา
ผมจะกินและมาตรงนี้กินพวกมันให้หมดไปเลยให้เหี้ยนเลย
โอ้โอเคโอ้นี่มันโอ้พระเจ้า <laughs> แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มจะกินบล็อกที่ใหญ่ขึ้นแล้วอะกินได้เต็มๆเลยโอ้บ้าน่ะแล้วนั้นมันอะไรอะมันเป็นก้อนเลยนะนั่นน่ะมันกินไปทั้งก้อนเลยเหรอวันนี้ให้ตายเถอะโอ้นี่มันเกินควบคุมแล้วมันไม่สมควรจะเกิดขึ้นฉันคิดว่าไอ้เจ้าสัตว์สัตว์ประหลาดนี่มันจะกินแร่เยอะเกินไปแบบนี้มันไม่ดีแล้วนึกว่ามันจะกินแค่สิ่งมีชีวิตจำได้ไหมตอนที่ฉันวิเคราะห์ว่ามันจะกินแค่สิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะนะเออเหมือนตอนนี้มันจะไม่ใช่แล้ว โอเคว่ายังไงเจ้าหนอนน้อยทำไมแกมองฉันอย่างนั้นนะ
ตอนนี้ผมตัวใหญ่ขึ้นนิดหน่อยและเราจะแกล้งเชื่องต่อนะครับ
ไม่ไม่ไม่เย็นไว้อย่าทำแบบนั้นจะโจมตีฉันเลยนะโอเคโผวิ่งโผวิ่งวิ่งไปแล้วบ้าดามันพยายามจะกินฉันโอเคโอเคโอเคขึ้นไปออกไป
โอ้ มานี่โพ มานี่เลย
โอเควิ่ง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 นี่มันไม่โอเคเลยไม่โอเคสุดๆไม่โอเคมากๆอ่ะไม่ควรต้องเป็นแบบนี้สิแกควรต้องช่วยฉันหาแร่บ้าเฮ้ยมันบัง bedrock หมดเลยไอ้เจ้าหนอนไม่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 เออทั้งห้องทดลองทั้งสวนฉันและทุกอย่างในคลิปอะเรากลับสร้างไอ้เจ้าตัวที่มันกิน bedrock ได้เหรอเนี่ยนี่มันเกินควบคุมแล้วจะต้องกลับขึ้นไปด้านบนเนอะไม่งั้นโดนหนอนนั้นกินแน่วิ่งไปโพวิ่งต้องรีบวิ่งไปโพ
เอาล่ะทุกคนผมตัวใหญ่กว่ารอบก่อนแล้วนี่ไงล่ะเอาล่ะผมจะกินอะไรต่อดีล่ะปีนขึ้นมาไปข้างบนนี้บ้าไปแล้วเอาล่ะกินพวกนี้ให้หมดดูสิตัวผมโคตรใหญ่เลยบ้าไปแล้วเอาล่ะกดชิปเพราะว่าผมไวเกินเอาไวมากๆอย่างกับ The Flash เลยนะแถมยังกินบ้านดาโน่ได้ด้วยนะครับ
ก็ทุกคนนะตอนนี้ฉันอยู่ที่พื้นดินแล้วเออตอนนี้ฉันหนีแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเออเราจะสร้างกรงที่มันใหญ่พอจะกักหนอนมันจะกักได้ไหมนะเออเออคุณก็เห็นว่ามันกินทุกอย่างแล้วสิ่งมีชีวิตสัตว์ monster หรือแม้แต่เพชรกับ redstone ที่มันชอบทั้งทองหรือว่าหินทั้งหมดเลยที่เราพูดถึงอ่ะงั้นถ้าเราสร้างกรงตรงนี้ที่ด้านหลังของบ้าน ARSEL ระหว่างบ้าน ARSEL กับป่าฉันว่าน่าจะพอสร้างกรงใหญ่ได้อยู่เราเติมอาหารเข้าไปแล้วเราก็ไปซ่อนให้มันติดกับหรือว่าบางทีนะบางทีฉันว่าต้องพึ่งดวงมากๆมันถึงจะได้ผลนะนะ
เอาล่ะลุยกันเลยผมกำลังจะกินบ้านดาโน่
โอ้ มันกินบ้านดาโน่แล้วบ้าเอ้ยแค่สองคำแค่สองสามสี่แล้วมันก็กินบ้านทั้งหลังแล้วมันทิ้งไม่เหลือแค่หลังคาและนั่นเพราะว่าตัวใหญ่ไม่พอไม่งั้นมันคงกินหมดในช็อตเดียวด้วยอะโอเคฉันต้องรีบสร้างกรงเดี๋ยวเขาวิ่งวิ่งพอวิ่งวิ่งก็เราสร้างกรงแล้วแล้วมันก็กินเวลาผมไปมากมากกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกลองดูมาเออผมมีไก่อยู่ด้วยนะเออปลาไก่เข้าไปหินก็ด้วยปลา redstone เข้าไปแล้วของที่ใช้ล่อพวกสัตว์มันเข้ามาด้วยนะ
เอาละเอาน่าอะไรเขาสร้างอะไรแปลกๆตรงนั้นเนี่ยเขาสร้างเอ่อโรงกงเหรอไปดูหน่อยดีกว่า
เหมือนเจ้าหนอนมันจะอยู่ใกล้ผมมากเลยมันกินบ้านแถวนี้ไม่หมดเลยแต่นี้เป็นทุกอย่างให้แกพร้อมแล้วนะเออฉันจะพยายามไปซ่อนใกล้บ้าน ARSEL และดูว่ามันจะทำอะไรเออตรงนี้ไงนี่ไง
และผมก็จะเข้าไปในนี้อาหารโอ้ perfect เลยนะเนี่ย
มันพยายามจะเข้ามามันพยายามจะเข้ามากินอาหารแล้วโอเคมันกินอาหารแล้วอยู่ข้างในแล้วโอเคผมจะจุดประตูมิติแล้วเอาล่ะเดี๋ยวเข้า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 โผโผวิ่ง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 เปิดประตูมิตินี่ไงโอเคฉันขังเขาไว้ได้แล้ว
อะไร
แกโดนฉันขังแน่ perfect เลยเอาไปอีกบานหนึ่ง
ผมโดนขังผมโดนขังเกิดขึ้นได้ไงเนี่ย
เราจุดเปิดอีกบานหนึ่ง
ไม่อยากเชื่อเลย
นี่ไงขังเจ้าหนอนนี่เราทำได้มันติดกับดักแล้วมันโดนขังแล้ว
ว่าเอ้ยเขาอยากขังผมไม่ผมติดอยู่ระหว่างมิติ Nether เอาล่ะถ้างั้นลองพังดูถ้าผมเอิมทำได้นะโอ้ยอดเลย
โอเคเราต้องเรียกสัตวแพทย์มาให้มันใจเย็นลงและฉันว่าโอ้ไม่มันทำอะไรอะเจ้าหนอนมันพังประตูความหวังเดียวของฉันมันพังกับดักที่กลางหนอนของฉันฉันต้องรีบหนีออกไปวิ่งหนีออกไปให้ไกลเลย
ฉันมาหานายแล้วโพฉันมาหานายแล้ว
วิ่งโปวิ่ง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 กับดักไม่ได้ตามที่ต้องการด้วย
ฉันกำลังมาหาแล้วนะโพ
ไม่นะมันล่าผมอยู่มันล่าผมอยู่มันกินบ้านแล้วรอบนี้กินหมดในคำเดียวเลยด้วยป้าเอ๋ยดูเหมือนที่มันกินทุกอย่างเพียงในคำเดียวสิมันกิน บ้านเคชิโยด้วยแล้วก็กินบ้านพลีอุกด้วยแล้วบ้านฉันก็โดนกินเหมือนกันด้วยถ้าฉันไปแก้ไขมันฉันนี่เองที่แหละที่จะโดนกินน่ะโอเคโอเคมันล่าฉันล่าฉันทำไมล่าฉันทำไมเจ้าหนอนโอเคทุกคนฉันมีไอเดียที่จะหยุดมันได้แล้วนะเออฉันพอจะจำได้ว่ามันมี potion ในแลบที่น่าจะได้ผลกับมันอยู่ใช้หยุดความหิวแล้วก็ย่อส่วนมันให้กลายเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงอะนะเออฉันต้องวิ่งไปที่แลบให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะกินหมู่บ้านทั้งหมด
เอาล่ะทุกคนผมว่าผมได้ยินเสียงเขาเขาบอกว่าจะไปที่แลบแต่ทำไมกันอ่ะทำไมถึงอยากพาผมไปที่แลบล่ะก็ผมจะตามเขาไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะนี่ยังไม่ใช่ร่างสุดท้ายของเจ้าหนอนเพราะอันที่จริงแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นหนอนที่น่าสะพรึงกว่านี้อีก
โอเคไอ้เจ้าหนอนมันเข้ามาใกล้แล้วบางทีไอ้เจ้าสิ่งนี้อาจจะทำงานได้ดีกว่าขวดยาก็ได้
เอาล่ะทุกคนผมกลับมาแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะซ่อน เอาล่ะ ผมว่าเขาจะกดมันแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ มันอยู่ไกลไป แต่ในสถานการณ์นี้สถานการณ์ที่หมดหวัง ฉันก็ต้องเอาล่ะ ใช้ไปเลย โอเค
โอ้ให้ตาย เอาล่ะ ผมจะไปซ่อน เอาล่ะ ผมไปแล้วนะ ไปแล้ว
ทำยังไงดีอะเปิดใช้งานแล้วไอ้เจ้าหนอนหายไปเลยเนี่ย โอเค ก็อย่างน้อยก็ได้ผลนะไอ้เจ้าหนอนไปแล้ว แต่แต่มันทำอะไรอะทำไมทุกอย่างมันถึงสั่นไหว โอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยนะมันอะไรอะเนี่ย
ผมเพิ่งอัญเชิญหนอนทะเลทราย ดูซิว่ามันมาได้ไง
เกิดอะไรขึ้นอะเสียงนี้มันอะไรกันอะไม่นะฉันไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยจริงๆจะไม่เจ้าหนอนมันทำแน่นอนอะนี่มันกินแลบทดลองเลยเหรอเนี่ยฉันไม่เห็นหนอนเลยไม่ชอบคลาดสายตาซะได้เลยอะเนี่ยมันอะไรอะแต่แต่ทำไมมันถึงย้ำอยู่ได้เออไม่ชอบเลยเหมือนมันกำลังล่อตัวอะไรมาหรือเป็นรหัสมอสเรียกเออใช้เรียกบางอย่างเรียกหนอนเหมือนมันอย่างนั้นเหรอถ้าตัวเดียวก็ยังเอาไม่รอดแล้วแล้วหลายตัวมันจะเหลือเหรอวะเนี่ยพระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยพวกเราไปไม่รอดถึงฝันแน่ทุกคน เอ้ยตรงนั้นสิอะไรวะนะตัวอะไรวะนั้น
ทุกคนดูที่หนอนทะเลทรายสิ โอ้พระเจ้าโคตรโหด โคตรอันตราย โคตรร้ายแรงสุริยะจักรวาลเลย
นั่นมันอะไรใจเป็นบ้าเลยเจ้าหนอนบ้านะมันมาที่แลบด้วยพระเจ้าช่วยมันโผล่มาตรงใจกลางของแลบโอเคโอเควิ่งโผล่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 มันทำลายแลบแล้วด้วย
เราทำได้ เราทำได้ เจ๋งไปเลยใช่ไหมโอ้โอ้ให้ตาย เอาละผมว่ามันน่าจะกินเพลแล้วเหรอนะ มันกินเขาแน่
นี่มันอะไรวะเนี่ยมันพังแลบทั้งหมดของฉันเลย
เอาล่ะเขาออกมาแล้วเขาออกมาหรือไม่เพลก็ต้องตาย โอ้พระเจ้า
มันกินแล้วและฉันเป็นรายต่อไปโอ้พระเจ้าช่วย ตัวยังใหญ่เลย
ไม่เพลตายและดูเจ้าหนอนนั่นกลายร่างสิ ตามนั้นทุกคนอย่าเลี้ยงหนอนเหมือนหมานะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมเจอกันบาย